อันสุนทร ลูกรังนอน ก็มีเมฆหมอกมาบัง บอกให้รู้ ฉันเป็นคนอกหัก ถูกคุยกับรัก นี่แหละความผิดหวัง เหมือนจะร้องไห้ ใจเสียใจ คนคุ้มคลั่ง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอค้อวัง จังหวัด ยโสธร <laughs> ทางนี้นะฮะ ทางนี้คือ ทางเข้าสู่ตัวอำเภอค้อวังอีก7 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ6 กิโลเมตร 6-7 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะ เขตรอยต่อตรงนี้คือเขต นี่นะมีมอเตอร์ไซค์ วิ่งมาพอดีแบบชิวๆ <laughs> ตัวเนี้ย อำเภอค้อวังเนี่ยเป็นเขตรอยต่อเขตรอยต่อ เขตรอยต่อของ3 จังหวัด3 จังหวัด ไปอำเภอค้อวังตรงนี้นะ แล้วก็ไปอีกประมาณสักไม่กี่กิโลเมตรก็เป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีไปทางนี้ เป็นอำเภอยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็จากที่นี้ไปจังหวัดศรีสะเกษจากตัวอำเภอค้อวังไปศรีสะเกษประมาณสัก30-40 กิโลเมตร ทางนี้ก็จะไปอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรอำเภอค้อวังคือพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะครับในปัจจุบันนี้เมื่อก่อนอำเภอค้อวังเป็นส่วนหนึ่งของ จังหวัด อุบลราชธานี ตอนนี้ พอจังหวัดยโสธร แยกย้าย ออกมาเป็นตัวจังหวัดที่แยกมาจาก จังหวัดอุบลราชธานีก็อำเภอค้อวังก็ สมัยก่อนเนี่ยเป็นกิ่งอำเภอค้อวังเด้เป็นกิ่งนะเป็นกิ่งอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ตัวนี้เป็นตัวอำเภอค้อวังหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ ประมาณสัก บ่าย 2 โมงกว่าละ บ่าย 2 โมงกว่าของวัน ที่ 1 มิถุนายน 2566 อยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านน้าคือน้องแม่นะน้องแม่น้องคุณแม่นะฮะ ก็เป็นน้องสาวแม่มา รับราชการเป็นครูอยู่ที่นี่แล้วก็ลงหลักปักฐาน จนได้ <laughs> ได้ลูกได้หลานอยู่ตรงนี้ละ โอ้ไปใช้ละ ขับรถดี ตอนนี้เมื่อกี้ เมื่อเช้าเนี่ยอากาศมันยังร้อนๆอยู่แต่ว่ามันดีอยู่ตรงที่ว่า ถึงมันร้อนนะแต่ว่ามันก็ยังมีลมพัด มาเนี่ย มาเถียงหน้าหน่อยเพิ่นเถียงหน้าน้อยคือ เถียงนี่คือไม่ใช่เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงคือหมายว่า กระท่อมเอากระท่อมซะ กระท่อมนี่ มาดูบรรยากาศอย่างเงี้ย เป็นท้องหน้า อยู่อัน อยู่บ้านน้ำอ้อม ฝนก็เหมือนกับแบบอื่นๆอยู่นะ อื่นอยู่อันนี้นั่น เป็นแฟนนะเพิ่นก็เป็นผอ.แต่ว่าเพิ่นก็เกษียณแล้ว อายุ เกษียณราชการแล้วอายุหลายกว่า60 ปีมาเยอะแล้ว น้าบอกว่าให้มา ผมบอกชอบบรรยากาศแบบนี้ น้าก็เลยพามาโอ้ มีห้อยรถไถพร้อม นี่ ตรงนี้ มีบ่อปลาด้วยนะ ช่วงที่เพิ่นไอ้ยังก็ สูบปลาขึ้นนี่ปลามันจะขึ้นเลยนี่ ปิ้งไก่เอ้ยบ่งั้น ปลาแดกแก้วบองตำหุ่งก็ปิ้งปลาเนี่ยคัก มองนี่อยู่ดิฮะ ปาด สุดลูกหูลูกตาเลยฮะตรงเนี้ยเมื่อก่อน <laughs> เขาจะมีบั้งไฟ จุดอยู่อำเภอค้อวังงานบุญบั้งไฟค้อวังอ่ะอยู่ประมาณสัก ต้นเดือนพฤษภาคมแต่ผมไม่ได้มาตัวนี้เป็นร้านลาบนะเป็นร้านลาบ วันนี้เพิ่น พาออกมา ที่ทุ่งนาแห่งนี้ที่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากกันไทยแล้วเศร้า แต่เราไม่เศร้านะเรามีความสุข เรามีความสุขโอเค นี่มีบ่อปลา โอเคครับผม ให้ดูบรรยากาศแบบนี้โอ้ มาก มีล้อเกวียนด้วย เขาเรียกว่าเพิงศาลาหน่อยมีล้อเกวียนผม ฝนกำลังจะตกแล้วไปเอาล้อเกวียนมาใส่พวกนี้ เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดมากวาดไปตรงเนี้ย ทำความสะอาดพื้นที่ โอเคสวัสดีครับ